นะ มาม่ากดที่
อำตังทำอะไร
มามากดที่
ครับอำตังทำอะไรอยู่
ตัวกดปู
ทำอะไรกับพ่อ
ตัวกดปู
ทำอะไร
โอ้น้ำมู ปูปูน้ำมูปู
น้ำมูกพ่อได้ไปโรงเรียนไหมมีน้ำมูก
มาม่ามีน้ำมู
พ่อมีน้ำมูกได้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ มาไม่ปูปูมีน้ำมู
ได้อำตังได้ไหม
ไม่ปูปูมีน้ำมูอยู่
อำตังมีน้ำมูกไหม
ปูมีน้ำมูอยู่
อ๋อพ่อมีน้ำมูก
ปูมีน้ำมู แต่ไม่มีน้ำมูแต่ ไปไหนปู
ไปไหนอีก
ด้วย ไปไหนพ่อ เก็บไป ด้วย
ก็เตรียมมาหน่อยให้มุกเตรียม
เดี๋ยว
เยอะ
เอ้ย พ่อเจอใจนะ
เอาไปทำไม
โอเค โอเค ที่
เขี่ยอะไร
เขีย
เขี่ยผัก เดินอ้อมมา
พ่อเจอเขีย ที่เขีย
เขี่ยอะไร
ฮะ
เขี่ยอะไร
ปวดขา
ก็มดดำ
นอนอยู่ไหน
อยู่ในนี้
เจ๊กินนั่นอยู่ไหน นั่นมาอยู่ไหน
นี่ไงเป็นผวยเลยนี่รังมัน
มาเป็นขวย พ่อเดี๋ยวจะไปไหน
มีมดดำไม่กลัวกลัวมันจะกัดมือ
พ่อจะเกี่ยวอะไร
เอาขา
เอาขาออกไป เปา อี โอ อี โอ อี
ทำอะไรอำตัง
โอ้ผักนะนี่อันตังเข้ามาเนี่ย โอ้
อีจะปาเปา เอ
ผักนี่หน่อยจะปีนผัก
เปา เปา
ถุง25 บาทเลยนะ
เอาไม่หรอก เปา
อย่าผากอำตา ถุงเท้าน่ะนี่จะผัก
ที่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละนานผัก นี่ผักนี่ นี่มันเปแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ยถอยออกมา
สวย
นี่มาเสียบตรงนี้สิ
สวยไหม
นี่มาเสียบตรงนี้
จะอยู่กับแม่ อาจจะไม่แย่ ไม่แย่ ไม่เดียว
กินนี่บอกกินนกกระจอก
มา
อะไรนะคำตัง
หน่อย
เหนื่อยเหรอ
หน่อย
ทำอะไรเหนื่อย
จะปะ จะไปแม่มาโลไป